ไปที่พัทลุงนะคุณผู้ชมครับมีกรณีแม่คนหนึ่งนะฮะพิการวอนขอให้หน่วยงานไหนก็ได้ช่วยเหลือลูกสาวเธอหน่อยลูกสาวเนี่ยนะฮะไปทำงานต่างประเทศไปที่บาห์เรน
ค่ะ
ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยไปถูกบังคับให้ค้าประเวณีนะครับตอนนี้ลูกสาวลำบากมากร้องไห้นะฮะถ่ายคลิปส่งมาให้เพื่อนแม่นั่งรออยู่หน้าประตูบ้านทุกวันครับลองดูนะฮะ
หนูวอนนะคะ ช่วยหนูออกไปจากประเทศนี้ทีค่ะ ตอนนี้หนูเหมือนตายทั้ง ราคาบริการต้องบังคับค่าบริการ ให้ได้วันละ10 รอบ ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วจริงๆวันนี้หนูอยาก อยากหาแม่ วอนช่วยหนูหน่อยนะคะ หนูมาอยู่ที่นี่เหมือนติดคุกเลยค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือ คุณกุ๊กนะฮะคุณกุ๊กที่ ถูกหลอกไปขายที่นู่นนะครับ ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเป็นภาพของนางกิ่งเกื้อคลังนะฮะ เป็นคุณแม่ของคุณกุ๊กนะครับอายุ64 ปีเป็นผู้พิการขาเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
นั่น
อืม
เดี๋ยวว่าไปเราดูไป มันเนี่ยตื้อว่าเดี๋ยวเราป่าบ้านไหน ตึงมันหมากันรักแร้นนั่นแต่ไอ้ตัวหลานเนี่ยนั่น ดูป่าเดือบ้าน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
หน้าหลังโลก
นี่ก็เป็นภาพของนางกิ่งเกื้อคลังนะฮะอายุ 64 ปีเป็นผู้พิการขา ได้นำมาร้องเรียนกับสื่อนะครับว่าเธอเองเนี่ยมีลูกสาวอายุ 25 ปีชื่อเล่นว่ากุ๊กครับ ดิ้นรนสู้ชีวิตนะฮะไปทำงานต่างประเทศโดยสมัครงานผ่านทาง Facebook จัดหางานเพื่อหวังหาเงินก้อนเนี่ยนะครับมาสร้างบ้านใหม่ให้กับแม่ที่บ้านนั้นก็ผุพังทรุดโทรมนะฮะแล้วก็อาศัยกันอยู่เพียงลำพัง2คนแม่ลูก โดยก่อนไปครับลูกสาวเนี่ยฝากความหวังเอาไว้นะครับบอกว่าอีก3 เดือนเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับเงินก้อน เพื่อสร้างบ้านใหม่ให้กับแม่ ผ่านไป2 เดือนกว่าครับลูกสาวไม่ได้ทำอย่างที่พูดเอาไว้คือไม่กลับมานะฮะ ถูกนายหน้าเนี่ยยึดหนังสือเดินทางเอาไว้พร้อมทั้งบังคับให้ค้าประเวณีโดยบอกว่าหักค่าหนี้ 200,000 กว่าเป็นเวลา3 เดือนและอย่าคิดหนี ทำให้ลูกสาวเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความนะครับพร้อมกับคลิปส่งมาให้กับทางเพื่อนเป็นภาพขณะที่ลูกสาวเนี่ยนอนร้องไห้ เล่าถึงความยากลำบากแล้วก็ขอให้หน่วยงานในประเทศไทยช่วยเหลือเธอด้วยเธออยากกลับบ้านนะครับไม่อยากตายอยู่ที่บาเรนถือว่าแบบนั้น เนี่ยคุณหมวย
ค่ะ
ส่วนทางด้านนางสาววาสนาหนูหนุดนะฮะ อายุ 26 ปีครับเป็นเพื่อนของคุณกุ๊กเนี่ยก็บอกว่ากุ๊กเนี่ยได้ส่งคลิปภาพพร้อมกับเขียนข้อความช่วยเหลือมาหลายครั้งเล่าถึงความยากลำบากหลังตกเป็นเหยื่อของ Facebook จัดหางานต่างประเทศชื่อว่าแบมแบม
อืม
นะฮะชื่อว่าแบมแบมนะครับโดยเธอเองเนี่ยได้สมัครงานนะฮะเห็นมีการเขียนข้อความระบุว่ารายได้นั้นดีเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทแต่ไม่ทราบนะครับว่าทำงานอะไรจนกระทั่งเธอเองเนี่ยสมัครไปแล้วก็ไปทำงานสุดท้ายถูกบังคับให้ค้าประเวณีนะครับ ขณะที่เพื่อนอีก2คนของกุ๊กนะฮะหลังทราบข่าวว่ากุ๊กนั้นถูกหลอกไปทำงานก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนหน่อย เป็นห่วงที่สุดตอนนี้คือแม่นะฮะแม่ของกุ๊กที่พิการ แล้วก็อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง เมื่อทราบว่าลูกสาวนั้นตกอยู่ในสภาพแบบนี้แม่นั่งร้องไห้ที่หน้าประตูบ้านรอลูกสาวทุกวันนะครับ
อืม
ลองฟังเสียงเพื่อนดูก่อนนะฮะ
อืม
อย่างผมมันไปมันก้าวไปในกลุ่มอาหารต่างประเทศนั้นผมมันว่าสภาพมันเหมือนนรกจัดๆเลยนะมันบอกอยู่บาเรนแต่ตอนที่มันไปมันไม่ได้ลาใครเลยนะมันไปอยู่ประเทศไหนอยู่บาเรนนั้นเนี่ยตึงประมาณ น่าว่าเหยียบ4 ชั่วโมงเลย หยุดไม่ได้เลย
เนี่ยแหละครับก็เป็นเพื่อนนะฮะบอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือกุ๊กหน่อยตอนนี้กุ๊กลำบากมากนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็ได้รับการร้องเรียนนะฮะล่าสุดเนี่ยเดินทางไปพบกับทางนายอัมพรณนิโรธเป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขอตรวจสอบข้อเท็จจริงซะก่อน วันนี้ช่วงบ่ายครับจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบกับทางผู้ร้องเรียนและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆนะฮะ ซึ่งหากพบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป แต่ดูทรงแล้วก็ตัวแม่เนี่ยน่าสงสารมากนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าแม่เนี่ยนั่งรอลูก ทุกวันอยู่ที่หน้าประตูแบบนี้คุณผู้
อืม
บอกว่าทำงานไหนเลยแต่มันมาเปือนมันบอกว่าไปทำงานก็บอกว่าก็ไปทำงานแต่ไม่ใช่ก็บอกว่าทำงานไหนเลยแต่มันมาเปือนมันบอกว่าไปทำงานมันไปกับเปือนไม่ว่าหนักไปแล้วภาษาก้าวนอนไม่รับสักนิดก้าวก็ไม่กินที่แบบนี้
ชมครับ เดี๋ยวฟังเสียงแม่สักนิดนะ
พอรู้ว่ามันไปอยู่ปนานนั้นว่ากัน เอ็นดูปลาเดือมั่งอะไรหน้าหลังโรงวันตุกุนนี่
อืม
เนี่ยแหละครับ คือ ทางกุ๊กเองก็ส่งข้อความกลับมาหาเพื่อนคือต้องแอบถ่ายส่งมานะ
อืม ค่ะ
เนี่ยครับเป็น Facebook ชื่อว่าแบมแบม
ค่ะ
นะฮะ รับสมัคร หญิงสาวไปทำงานต่างประเทศ เงินดี ได้เดือน100,000
ค่ะ
ก็ไม่รู้นะฮะเขาว่าสมัครไปถึงที่นู่นเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกเลยบอกหักก่อน200,000ไปนู่นขายตัวซะ
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะ
เรื่องนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะถ้าอยากไปจริงๆนะคะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงาน
นะครับ
คือคนที่ตกงานก็ไปดูได้นะคะในเว็บนี้ค่ะมีตำแหน่งงานมากมายนะคะถ้าไม่เลือกงานทางกระทรวงแรงงานบอกว่ามีงานทำแน่นอน
ครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจนะฮะขอให้ช่วยได้กลับมาเร็วๆนะครับ
ค่ะ